เนาะมาแล้ว
สบายดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง สวัสดีน้องมินี่ สวัสดีป้าลุงแม่ลูก
พี่น้อง
โอ้หมอก็ตื่นแต่นอน อะไร
น้องคือชิบะ
อีไรคือแม่นอนป้าแม่
กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ยายอีสานสันนี่
ซื้อข้าวปุ้นมาจากในเมืองแม่น้องเดือนผักซื้อแม่น้องเดือน
หมอคือนอตกน
เห็นน้ำข้าวปุ้นในอัน
ไม่ใช่หัวต้มมาไหม
เห็นน้ำข้าวปุ้นในตู้เย็น
อ่ะน้องดำ
ก็เลยอุ่นมากินค่ะ
ไวรัส พอแล้ว
รอสินเป็นยัง
กินแล้วเรามาลงจัง
ล้างมือก่อนกินจะใส่ลุงดินอรดา
โอ้ เดี๋ยวมันบ่มีความว่าวกัน <laughs> จันหาแต่เนี่ยว่าว
อ่ะ
เดินไปเลยแม่ดาว
ตักเอาเองเลยแหละลูกซอกลูกชิ้นก็มี
มาแล้วแม่เมียน้องเดือน
ว้ายลูกซี่เจอโต้
แม่น้องเดือนเอามาห้ามกันอันยังเกาะกระทินคอยนะ
ทิ้นดินดูวะ
ชนะบ่ พี่ห้ามพี่โต
ยังก็ ห้องก็ตื่นนอนบ่น
อืมหมอก็เลยไปปรุงน้องน้องน้อง
ห้องก็เลยเป็นมาลองกองเก่งสำหรับน้องปองแปง
มึงย่ามาทำไม
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินกับปุ้นมาแม่แม่
ตัวยาย อืมมือ
คือเหาะอันแท้นี่นะ
อ่าตกข้าวปุ้นตากแดด
ไม่ใช่
อากาศร้อนค่ะ
อ๋อ
หน้ามันห้อน
แมน
โอ้ยมาทั่วนะใส่น้ำหาหน้าที่ได้คุณนาย
ฮักกัน
เอาละเอาเมื่อตำมัก
เอามือตามรถ
บ่เอามากันยังหนู
บ่ต้องเอามาดอก
มักถั่วห้าพันกีบบังดูค่ะ
เปลือกแส่แล้วพอดีกินกระปุ่นแล้ว
อืม
เออ
เอาละ
เจ็บ
โอ้ย
หาเราเมื่อตามหนะ
เอาเมื่อตำค่ะ
เอามาตามรถ
มักถั่วได้
เขาเพิ่งเขาบีบจะจักมือแล้ว
แรกแรกอยู่เนาะป้าเนาะ
อืม
มันอ่อนหรือว่าแนวนี้บ่ เบิ่งมัน
บ่มีภูเขาเมืองเขาหน้าไปซื้อ
ล้างมือก่อนกินนะครับเลย
แม่นมัน
ไว้อีก
มันบ่ได้เป็นหยังบ่นะคุณเนี่ย
มากระทินกินครับ
อืม
โอ้โหมาอันนี้ได้ลูกชิ้นเลย
อืม
อือหือสองเน้นๆดำเอ๋ย
ขี้โกง
สี่นี่
ดำเอ๋ยสามเน้นๆไม่บวงก็ประมาณ
เอามาให้คนนี้
สี่โอ้โห
ตูสื่อสะมาลือมาล่า
มาลงตรงแตง
สี่ สี่เน้นๆพอ
โอ้บ่วงเฮาบุมานอีหลี
ห้าเน้นๆอื้อหือ
โอ้ ยบ่
เฮ้ยตาคนเลือดมัน
ก่อนเดือดแบบนี้
บ่มานอีหลี มาชิม
มาที่แบ่งให้นี่ เอาไปสองคนละสอง
เอ้ยเอากระเด็นสิ
ดีข้างให้ดีขึ้นทางนี้
โอ้ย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 
ผักบงก็มีนะ
ลุก เอาพวกกี่กามตีปุ้ย
ถูกมา
ตามน้ำ
หลอกเลยเด้โทรศัพท์จอย
อ่ะยังไม่ได้เอาเมื่ออยู่
ต้องขีด มาโก้ยสิ
น่าจะขาทั้งขางหรอ
ต้องล้างเสียน้ำเกลือดอกไม่ไปแซ่อยู่ในพุ่งโหลดพี่น้องเลย
ปานนั้นล่ะ
หลานรัวๆแล้วก็
เอามาพากันหักเสียว
โอ้ยบอกว่าเมื่อตำลูกกับบ่ตำ
เสร็จดำกับปลาใช่บ่
จับเอาเลย
อืม
ไปร่วมมาเมื่อวานนี้ ก็หลอกขายอันตอนเช้าอันช่องหมัดหาพัน
อืม
อันนี้
บัดตอนค่ำสามมัดห้าพัน
คือสิแม่อันนี้ก็ว่าหมัดหาพัน แพงกระโดด
ของขายบ่ออกเด้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อย่างผักกระทินก็บ่เคยกินจักเทื่อ
อื้อหื อ
แล้วก็ทิ้นดินหัว
รสหมูสับนุ่มนิ่ม
อิหยังรสหมูสับ
อืมรสปลา
กระปุกนี่รสหมูสับ
ปลากับปลานี่เฮ้ย
แซ่บ
โอ้ยลอยกับบ่เห็นเนาะจากน้ำใส่เลย
อืม บ่เผ็ดเด้อหมอใหญ่เลย
มักสุกคือหอมแท้
ว่าอยากฮ้อเติบอยู่เด้เดี๋ยวนี้
โอ๊ย
ปลาซิน ก็เป็นลูก
บาทินแล้วบ่กินบ่
ตัวทำบาทไปที ปวดหัวมันหอม เอากูแน่
กูหันได้
งัวนะฮอนแดด บ่ทำคือ
อาโธ่หมอกลมใส่อย่างคักเลย
เรากลมใส่ยังเขียด
แม่มาเว้าใส่หมอเป็นเขียด
ผมไปก่อนเจ้า เฮ้ยแม่ลูก
เราใส่น้ำกับพุ้น
ลืมสบายดีพี่น้อง
ว่า หิวข้าวแห้งบ่นี่ จนลืม
เอามือตามหลังกิน
บ่เผ็ดบ่เนาะ
เฮ็ดบ่ดำ
ก็ลงแม่เมื่อไรไปหาอยู่ทำไมไหลนะดำ
มาแม่ป้า
ตัวละสาวแล้วเนาะ
ใครไม่มีเจ้าใครมีหมูแล้วสิไปแล้ว
ไปหาใส่นะ
หมูของเรา แล้วให้บอกเจ้า
ตัวอีก
พอแล้วปะ
โอ้หวนเด้
ว่าหลายคนมันยังบ่หลาย
น่าจะเป็นยำเดียว
นะ
น่าจะเป็นยำ
นี่เด้เดี๋ยวนะ
ไปนะ มา
หัวกิน
ว่าจอกมันเรากินนำก่อนมาเราก็สิบีบมันนะ
คือนอนหน่อยเลย
ขอบคุณครับ
น้ำก็มีแต่เดี๋ยวเอามา
น้ำอย่าไปหาละซาอีกดิ
เอาเนาะ
เออปุยอย่าไปอีก นายใหญ่ๆจะได้เต็มกล่อง
กินน้ำมันเลย
เนาะ
นะ
อืม
สั่นอีก ขาดขาดผู้หนึ่งบ่เฮ้ย ใส่หรอก นั่งกันแล้วไปหลอกหาผู้ชายขางหวย เฮ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อ่ะ
อุ้ยติดปาก
ไอ้ลูกสาว
เอา นอนสองพันนอนข้าวเดียวก็ตื่นนะ
อืม
ผู้
ยังออกไปสามตัวดำยังเหลือสามตัวออกบัดนี้
มื่นวันยังดำ ใส่ผ้าประตัดผม
อืม
แล้วทางมันแห้ง
คุณงานจัดให้ดำ กูสั่งอันดับหนึ่งเล่น
เอาซ้ำแหงน้ำโมงอ่ะ
เอาทรงยัง
เออไปในโทรศัพท์จอยแล้วแหละ
นั่งหลอกเลย
หึ
หลอกเลย
ไม่ไม่ถามมึงดู
หน้าเค้กโทรศัพท์
อืม
สามสิบพันก็พอใส่แล้วเนาะ
อืม
ทางงานฟิล์ม
อืม
ทั้งพี่บ่ทันพัน
อืม
อืม
ฟิล์มกันแตก
เรามีแต่เคสเลย
เยี่ยว
มาเถอะ
อะไรเพราะมั้ง
นอกจากเจ้าสีเอาแต่เขาก็เอา
เขาตัดเขาตัดมีแต่เกี้ยนขางมันนะคะ
มามาละบ้าจ้างหายไปเนี่ย
มา
ถ้ามีแต่เคสน่ะสิหาบ่
มาไม่เลย
เก้าพัน
ฮะ
เออ
ขอผิดรถ
อืมตัวไฮไลท์นี่นะเคสโทรศัพท์จอย อีจอย โทรศัพท์เสียเงินเหลืออีกเก้าสิบเก้า กีบ เวียนกรรมกูอีกแล้ว
จะพ่อจังไม่ใช่
แล้วพอมันจะบ่ไป
จะพ่อไปจะมุ่งกับแล้ว
เสือกเนียนเบิด
อืม
เว้นกรรมเติมให้อีก
เวียนกรรมเติมอีกทั้งโหลดทั้งเติม
ทั้งซื้อครีมให้
แล้วเราจะกดเข้าไปอัน
โอ้โธ
จะกดเข้าไปเขียนสื่อขีบอันน่ะ เมื่อได้กับบุเขาได้กับบุเขา
เงินบ่มี
ว่าบ่ได้เปิดเน็ต
โอ้ย ผู้อันผู้โหลดคลิปให้ก็ได้
ไปเผือก แล้วก็ทหารตะเวนเราไปน้องเผือกมาเร็ว
เออ
เก้าเก้า
เผือกไป
นั่งนูก้อยบ่กิน
สองคนมาบ้านนี้งัดแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ้าวดอกจันหนึ่งสอง
มาเด้อมาเด้อ
อยากไปกับเฮาก็พอแห้งอะนะ
เอามาคนนะมาเลย
ยัง เหลือแต่ละหลุมนี้
มาก่อน
อืม
เอ้าคือว่าเติมเงินไปบัดยังบ่ได้วะเก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์สองหกเจ็ดเก้าเจ็ด
ลาเลยพี่น้อง
สี่แปดศูนย์
อยู่ดีมีแห้งมาสุขุสุขคนพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุงสบายดี
จ้าสบายดีไปแล้วจ้า